สวัสดีค่ะ แฟนเพจ benzmotormall ที่รักมาก ๆ ทุกท่านนะคะ โอ้โห เนี่ยเรียกว่าแอบมางีบอยู่พอดีเลยค่ะ ในรถ Volk Caravelle นะคะ ที่กล้าบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคันที่โปรไฟล์ดีที่สุดในตลาดที่มีขายอยู่ที่คุณจะสามารถหาได้ แล้วในราคาที่แบบ โอ้โห พิเศษมาก ๆ เพียงแค่ 1.19 ล้านบาทเท่านั้น เฮ้ย ล้านนิดเดียวนะคะ แต่คุณจะได้เป็นเจ้าของสุดยอดอภิมหารถตู้ VIP ในตำนานนะ เรียกว่าถ้าพูดถึงแบบว่า VIP นะคะ นายกรัฐมนตรีต่างๆนะคะ ใช้รถรุ่นไหนแน่นอนภาพของ Caravelle เนี่ยจะต้องปรากฏขึ้นมาในมโนของเราทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเน้นขอพาทุกคนเนี่ยรีวิวนะคะ ความอลังจากภายนอก แล้วค่อยมาดูไฮไลท์ภายในแบบครบๆที่เหมือนแบบนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้านห้องหนึ่งแบบนี้กันต่อนะคะ เพราะฉะนั้นตามเน้งออกไปดูข้างนอกกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับรถตู้ Volk Caravelle เนี่ยบอกเลยนะคะ เป็นรุ่นใหญ่สุดเป็นพี่เบิ้มนะคะ ในตระกูลรถตู้ทั้งหมดที่นิยมใช้กันอยู่ในประเทศไทยนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านจะเห็นว่า body ของเขาเนี่ยใหญ่อลังมากคือแบบเรายืนแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราตัวเล็กไปเลยนะคะ เพราะว่ารถเขาใหญ่โตอลังมากๆนะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ diesel สุดยอดนิยม ใช้งานถึกทนขึ้นเหนือลงใต้ตะวันออกตะวันตกไม่กลัวนะคะสำหรับโฉมของเขานะคะ เป็นโฉม facelift แล้ว ท่านจะเห็นไฟหน้าตาหวานๆคู่งามๆนะคะ ที่ประกอบด้วยไฟ LED เป็นเม็ดๆนะคะ ประหนึ่งว่าตาเนี่ยกำลังปัดมัสคาร่าอยู่ยังไงอย่างนั้นนะคะ ก็จะทำให้รถตู้คันนี้เนี่ยดูสวยงาม modern ขึ้นมามากเลยทีเดียวค่ะ แล้วความไฮโซฟรุ้งฟริ้งมากที่สุดสำหรับวีโต้สำหรับ Caravelle นะคะคันนี้นะคะ ก็คือความที่เป็นรถศูนย์นะคะของไทยยานยนต์ ซึ่งเป็น dealer นะคะที่ได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการนะคะของ Volkswagen นั่นเอง คือเรียกว่าเป็นรถศูนย์ไทยแลนด์ไม่ได้เป็นรถนำเข้าอิสระค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตกแต่งภายในของไทยยานยนต์เขาเนี่ยก็จะมีเวอร์ชั่นที่สวยงามเนียบมากนะคะ ซึ่งทุกท่านจะชอบกันมากเลยกับรถไทยยานยนต์เนี่ยเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ประวัติต่างๆของเขาที่เข้าซ่อมในศูนย์ไทยยานยนต์เนี่ยยังมีครบทุกระยะนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆพาไปดูค่ะ ด้านหลังโอ้โห ฝาท้ายไม่เปิดได้ไหมเนี่ยนะคะไลฟ์นี้นะคะ ใหญ่มากนะคะ ต้องขอถอยหลังประมาณ3ก้าวนะคะ ถึงจะเห็นฝาท้ายนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากใส่ของเยอะเนี่ยเบาะแถว2เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเลื่อนนะคะ ไปข้างหน้าเดี๋ยวขอเอาที่วางแขนลงให้เขาก่อนนะคะ แล้วก็นะคะจะมี ที่ใส่ของนะคะที่สามารถที่จะเลื่อนเบาะตัวนี้ไปได้อีกนะคะ อันนี้เรียกว่าเราเลื่อนมาค่อนข้างจะข้างหลังเลยทีเดียวนะคะขอปิดฝาท้ายลงมา ให้ชีวิตกลับมาเป็นชีวิตปกติแป๊บหนึ่งนะคะ เรียกว่าอลังที่สุดแล้วนะคะ ของ รถตู้นะคะ ใดๆเนี่ยก็ไม่สู้ความอลังการของพี่เบิ้ม Caravelle ของเรานะคะ ประตูของเราเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2ด้านนะคะ ที่คอยต้อนรับท่านนะคะเข้าสู่ภายในอันโอโถงของ Volk Caravelle คันนี้นะคะ เรียกว่าเหมือนยกห้องนั่งเล่นมาไว้บนถนนเลยก็ว่าได้นะคะ เบาะของเขาเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเรียกว่าไทยยานยนต์ทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นเบาะซูเปอร์ VIP ลาย diamond cut นะคะ ลาย diamond cut เนี่ยเรียกว่าเราจะได้พบได้ในซุปเปอร์คาร์ชั้นสูงเลยอย่างเบลลี่นะคะที่เป็นคนใช้ลาย diamond cut เป็นคนแรกๆนะคะ ก็จะดูสวยงามหรูหรามากนะคะสำหรับตัวเบาะของเขาเนี่ยปรับได้นะคะ 5 ส่วนด้วยกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับให้เป็น flat bed แบบนี้ได้นะคะ อย่างที่เน้นกำลังทำให้ทุกท่านนะคะ ดูอยู่ในขณะนี้นะคะ สามารถที่จะเลือกนี่นะคะ ปรับเอนนอนไปเลยนะคะ เราทำงานมาเหนื่อยเดินทางก็เหนื่อยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ โอ้โห ขอชิลในรถสักหน่อยนะคะ แบบนี้สบายมากๆ แล้วคือไม่ได้แบบใช้เงินอะไรมากมายนะคะ แค่ 1,190,000 แล้วถามว่าคุณได้ขนาดนี้นะคะ ความสวยความใหม่ความเต็มขนาดนี้ คือจากชีวิตบนท้องถนนที่อาจจะแออัดยัดเยียดนั่งไม่สบายอะไรต่างๆ มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะคะ เพราะว่าความสบายเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยมันอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ ในราคาแค่ 1,190,000 ท่านนั้นไม่พอค่ะ ทุกท่านหันขวาพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะระบบ Entertainment ขั้นสุดของเรานะคะ จอขนาดใหญ่มากนะคะ Flat Screen ซ่อนอยู่ในนี้นะคะ สามารถที่จะเอาขึ้นเอาลงได้ โปรดสังเกตนิดนึงนะคะ interface สวยหรูมาก บิวแบบเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับตัวรถนะ ไม่มีแบบกระจ้อยกระจุกลุกอะไรเหมือนกับที่เขาเอามาทำกันนอกศูนย์นะคะ คนละแบบเลย เรื่องของความเนี้ยบของงานอะไรต่างๆ นี่คือคนละเรื่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาจอลงได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกกั้นระหว่างเรากับคนข้างหน้านะคะ ถ้าคนข้างหน้าเนี่ยเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะ เราก็สามารถที่จะคุยกันสนทนากันได้นะคะ เอากระจกลงแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความลับกับคนข้างหน้า เช่นนะคะ อะไรต่างๆก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะกดกระจกขึ้น แล้วก็คราวนี้เป็นกระจกกันเสียง กระจกกันเสียงของรถตู้คันนี้ทำมาดีมากนะ เรียกว่าตะโกนยังไม่ได้ยินนะคะแบบว่าฮัลโหลขอบอกหวยหน่อยอย่างนี้ คนข้างหน้านี่คือไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ เรียกว่าการแบบสนิทมากๆ อีกหลายอย่างเลยที่ไฮโซมากในรถคันนี้คือระบบเครื่องเสียงสเตอริโอนะคะ คือท่านจะเห็นนะคะตัวลำโพง Focal ที่อยู่แบบตามจุดต่างๆนะคะ คือดูหนังเมื่อกี้เนี่ยเสียงเนี่ยกระหึ่มออกมาเลย แล้วก็ ทำตัว amp เนี่ยก็อลังเหมือนกันนะคะเป็นของ Focal นะคะอัดเต็มนะคะทุกทิศทางนะคะยังไม่พอเครื่องฟอกอากาศนะคะทุกวันนี้มีความ concern มากๆในเรื่องของ PM 2.5 นะคะก็สบายใจได้นะตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องฟอกไอออนของ Sharp นะคะ นอกจากนั้นนะคะเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆภายในตัวรถนะคะ เนี่ยยังเรียกว่ากระดานสารพัดนึกนะคะ ท่านไหนนะคะผู้บริหารนะคะตรวจเอกสารตรวจ report เซ็นเช็คนะคะกางออกมาเลยนะคะเขียนท่านไม่ต้องแบบว่าโอ้โหยุกยึกยือหาที่นะคะวางตรงไหนดีไม่สะดวกนะคะมาเลยค่ะกางนะคะ เซ็นเอกสารเซ็นเช็คได้นะคะคุณผู้หญิงแต่งหน้านะคะมีประโยชน์มากประหยัดเวลาตื่นอีกวันละเป็นชั่วโมงนะคะบอกเลยนะคะ มาถึงนะคะกระเป๋าเครื่องสำอางวางค่ะเราก็แต่งไปเลยนะคะไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาแต่งหน้า คุณน้องน้องๆหนูๆนะคะทานข้าวเช้าในรถนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีจัดไปนะคะผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะข้าวเช้าในรถเนี่ยตรงนี้นะคะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำนะคะมีช่องวางทิชชู่นะคะสำหรับท่านที่ชอบตรงนี้เนี่ยนะคะวางแท็บเล็ตได้อีกนะคะเป็นช่องสำหรับ iPad นะคะโอ้โหทุกอย่างเนี่ยเขาคิดมาดีแล้วนะคะเพราะไทยยานยนต์เนี่ยเขาเป็น dealer ที่เป็น Official นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เขาบิวมาคือดีหมดนะคะทั้งปุ่มต่างๆปุ่มที่ตัวเบาะนะคะรวมถึงเบาะหลังที่ดูแบบ ใหญ่อลังมากๆนะคะเดี๋ยวเน้นขอไปนั่ง ด้านหลังให้ท่านดูสักนิดหนึ่งนะคะว่ามันใหญ่มากแค่ไหนนะคะ ด้านหลังของเราเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะทุกท่านนะคะ สามารถที่จะปรับนะคะ เอนนอนได้ด้วยนะคะ ขึ้นลงเอนนอนนะคะ สุดแล้วแต่นะคะ ท่านจะชอบอย่างใดก็ตาม แล้วก็นะคะเบาะหลังนะเน้นขออนุญาตนะคะยกขานิดนึง คือเน้นยกได้เกือบสุดนะคะ ยืดขาออกไปเนี่ยยังไม่โดนเบาะคนนั่งข้างหน้าเลยนะคะมีความกว้างขวางมากๆนะคะเพราะบอกเลยว่า Caravelle เนี่ยเป็นรถตู้พี่ใหญ่สุดแล้วนะคะในตระกูลรถตู้นะคะทุกรุ่นที่ขายที่ฮิตที่ใช้กันอยู่ในเมืองไทยนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวจะหาว่ารีวิวจากข้างหลังนะคะ ข้างหน้าก็สวยงามนะคะตามท้องเรื่องเบาะใหม่มากนะคะ diamond cut สวยมากนะคะ จะขับเองก็ดีนะคะจะให้คนอื่นขับให้นั่งก็ได้นะคะสุดแล้วแต่เลยนะคะสวยงามยาวไปยาวไปนะคะจนถึงข้างในค่ะเลขไมล์น้อยมากนะคะ 88,000 กิโลแท้ๆแล้วเป็น 80,000 กิโลที่เข้าศูนย์ครบทุกระยะนะคะ book service ของเขาอยู่นี่นะคะ บอกเลยว่าเบนซ์มอเตอร์มอลล์เนี่ยจะขายคันไหนเนี่ยต้องมีโปรไฟล์ทุกคันนะคะ ธรรมดาเนี่ยไม่ขายนะคะ เช็คนะคะทุกระยะนะคะเข้าศูนย์โฟล์คไทยยานยนต์เนี่ยค่ะจะไปหาที่ไหนนะคะ คนที่รักรถแล้วก็ดูแลรถมีโปรไฟล์ดีขนาดนี้นะคะ ยังไม่พอเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นให้ท่านด้วยนะคะ เรียกว่าซื้อไปประหยัดค่ายางหลายหมื่นก็คุ้มมากๆนะคะ กับราคาแค่ 1,190,000 เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ บอกเลยสำหรับไลฟ์นี้นะ มีคำขวัญอยู่คำเดียวนะคะ ที่จะมอบให้ท่านที่จะเป็นเจ้าของรถท่านใหม่นะ เรียกว่า เปลี่ยนนะคะ ประสบการณ์บนท้องถนนของท่านเนี่ย จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ยกห้องนั่งเล่นเนี่ยมาไว้บนถนนเลยดีกว่า แล้วเราไปทุกๆที่เนี่ยด้วยความรื่นรมนะคะ แล้วถามว่าใช้เงินเยอะขนาดนั้นไหม ไม่เลยนะคะ เพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้น ตั้งราคาถูกมากเหมือนตั้งราคาผิดนะคะ คือตั้งถูกแบบถูกสตางค์อะมากจนเหมือนกับมันจะผิดอะเพราะว่ามันถูกเกินไปนะคะ กับรถที่มีโปรไฟล์ปึ๊กๆอย่างนี้นะคะ บอกเลยโปรไฟล์ดีขนาดนี้เนี่ยจะเป็นคันหนึ่งที่โปรไฟล์ดีที่สุดในตลาดแหละนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ 092 924 5641 นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ค่ะ ที่เครื่องหมาย at sign แล้วก็ตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ วันนี้นั้นขอขอบคุณมาก ๆสำหรับทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ